นี่นะครับผม อาหารนะครับ เตรียมไว้ นี่นะครับผม มาแล้วครับ ปล่อยวัวเข้ามาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทั้งหลายครับผม ท่านกำลังพบกับช่องพ่อต้นน้องฟอร์ดพาม่วนครับผม <laughs> คลิปนี้ครับ ผมจะมาพามาดูอาชีพอาชีพหนึ่ง เป็นอาชีพที่ถือว่ารายได้ดีพอสมควรครับผม แต่เป็นอาชีพที่ไม่มีวันหยุดครับ เป็นอาชีพที่ไปไหนได้ไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงครับผม ต้องกลับมาครับ อาชีพที่ผมพูดถึง มันคืออาชีพอะไรครับ คลิปนี้ผมจะพาไปดูครับ ตามไปดูเลยครับผม นี่ครับผม อาชีพที่ผมพูดถึงครับ อาชีพรีดนมวัวครับ อาชีพวัวนมครับผม เป็นอาชีพพระราชทานนะครับผม วันนี้จะพามาดูที่ฟาร์มใหม่นะครับ ฟาร์มเล็กๆ เขาเพิ่งเริ่มทำนะครับผม วัวหกตัวครับ เป็นฟาร์มใหม่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่อาหารให้กินนะครับผม ตอนรีดนมนะครับ วัวก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าซองรีดนะครับผม เข้ามาตรงนี้ครับ ส่วนอาหารก็จะมี นี่ครับผม กากมันครับ คือเขาเรียกว่าอะไร ขี้แป้งนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีอาหารนะครับ น่าอร่อยนะ นี่ครับ อาหารสองสูตร ก็จะมาเนี่ยครับ วางไว้ให้วัวแต่ละตัวกินนะครับผม นี่นะครับผม อาหารนะครับ เตรียมไว้ ของใครของมันนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ดูครับ น่าอร่อยไหมครับผม <laughs> นี่ครับ วัวตัวหนึ่งก็จะได้กินประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ หกตัวครับ เป็นอาชีพที่ไม่มีวันหยุดจริงๆ เลยนะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว ไปถ่ายฟาร์มวัวนมเขา ทำไมไม่ถ่ายเจ้าของเขา <laughs> วันนี้เจ้าของเขาไม่อยู่นะครับผม เขาไปธุระ ลูกพี่ผมนี่แหละ เขาวานให้ผมมาเป็นคนรีดนมเองวันนี้ครับผม <laughs> นี่นะครับผม มาแล้วครับ ปล่อยวัวเข้ามาแล้ว นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เข้าล็อกใครล็อกมันครับผม นี่นะครับผม อาชีพที่ได้จับนมทุกวันครับ เช้าเย็น เช้าเย็นครับ นี่เครื่องรีดนะครับผม มาจากนี่ครับ เป็นลม ท่อลมครับ ท่อมามีเครื่องครับ นี่ครับ นี่ฟาร์มเล็กๆ นะครับ ถ้าฟาร์มใหญ่อุปกรณ์เขาเครื่องมือเขาสะดวกสบายก็จะง่ายกว่านี้อีกครับผม นี่คือฟาร์มเล็กๆ ครับ มีวัวแค่หกตัวครับ เพิ่งเริ่มทำครับผม นี่ครับ รีดเสร็จแล้วนะครับ น้ำนมสดๆ จากเต้าเลยครับผม ร้อนๆ นะครับ ส่วนซองรีดนะครับ รีดเสร็จก็ประมาณนี้ครับ คราวนี้ก็ต้องล้างทำความสะอาดนะครับผม หลังจากรีดเสร็จครับ ต้องล้างทำความสะอาดครับ เอาขี้โคลน เอาขี้วัวออกครับผม นี่ครับ รีดเสร็จแล้วครับผม รีดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ให้ฟางครับ จะมากินฟาง ตัวไหนยังไม่กินก็จะออกไปกินหญ้า ที่เขากั้นไว้นะครับผม ตอนนี้หน้าฝนครับ ก็จะเละๆ หน่อย ชาววัวนมเขาก็จะทุลักทุเลหน่อยช่วงนี้ หน้าฝนครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ ช่องพ่อต้นน้องฟอร์ดพาม่วนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ